เซอร์ไพรส์ ทำดีมาก น้องรักของพี่
ชม เพราะอะไรอ่ะ
เพราะชมมันเป็นคนของกูไง มึงคิดว่าชมจะหักหลังกูเหรอฮะ โง่
พี่แอร์คะหนูกลัว พวกเขาบอกว่าถ้าหนูหนีไปได้อะเขาก็จะตามไปถึงที่นั่นค่ะ แล้วถ้ารอบนี้เขาจับได้อะ หนูไม่รอดแน่ค่ะ
แต่พี่ปกป้องชมได้นะ
มึงเลิกโกหกได้แล้ว มึงคิดว่ามึงจะเป็นคนดีได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ที่มึงทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อหลอกเอาใจน้องสาวกูแล้วก็หนีออกไปใช่ปะ แล้วพอมึงออกไปได้ มึงก็ทิ้งน้องสาวกู คนรวยอย่างมึง แม่งเลวที่สุดละ
ฉันไม่ได้เลวเหมือนพวกแก
เลิกพูดพร่ำทำเพลงได้แล้ว เดี๋ยวมันก็หนีไปอีกฮะ เอาตัวมันกลับบ้านไปจะได้จบจบ
นี่ ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะฉันจะแจ้งความ
<laughs> กฎหมายอ่ะ กูอยู่ที่นี่ กูนี่แหละกฎหมายเอากลับไป
ทำไมมันถึงได้เร็วกันขนาดนั้นน่ะเธอดีกับมันขนาดเนี้ยแต่มันทำกับเธอแบบ ดีนะที่เธอหนีมาได้อะฉันไม่อยากจะคิดเลยอะ
แต่แกไม่ต้องห่วงหรอก ตอนนี้ฉันตัดช่องทางการให้ทุนของพวกมันหมดแล้ว ต่อไปพวกมันคงจะไม่ได้เงินจากฉันแม้แต่บาทเดียว
แค่นี้เองเหรอแอร์คนเร็วๆอย่างพวกมันเนี่ยเธอปล่อยแบบนี้ไปได้ยังไงอะแบบนี้เนี่ยพวกมันก็ยิ่งได้ใจขึ้นเรื่อยๆนะ
แต่ฉันไม่อยากไปยุ่งกับคนเร็วๆพวกนั้นอีกแล้วว่าไข่มุก ช่างมันเถอะ เรามีงานคุยกับลูกค้าต่ออะ
อืมก็ได้ แต่เซนส์ของฉันบอกกับฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่จบได้ง่ายๆหรอก ไป ไปแก
คุณแอร์คะที่คุณบริจาคเพื่ออยากได้ชื่อเสียงเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะแล้วเป็นอย่างที่ครอบครัวของน้องชมพู่พูดใช่ไหมคะเนี่ย คุณแอร์ช่วยตอบคำถามพวกเราค่ะ
เฮ้ยอยากได้ชื่อเสียงไอ้สายเร็วทำไมทำนี้วะฮะฮะอยากได้ชื่อเสียงเหรอฮะ
ไปเถอะแอร์
เสียงเหรอ
ขอทางเลยค่ะขอทางเลยค่ะ ขอทางเลยค่ะ ยังไม่ไปกันอีกเหรอเนี่ย นี่แอร์นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นแน่เนี่ย
บอสคะนี่พวกคุณยังไม่รู้เรื่องกันอีกเหรอคะดูนี่ค่ะ
คนนี้แหละค่ะเขาอยากมีชื่อเสียงนะ แต่จริงๆแล้วนะเขาทำร้ายชมพู่นะคะดูสิคะเขาตีชมพู่จนเป็นขนาดนี้เลยดิฉันหัวอกคนเป็นแม่ทั้งเจ็บปวดใจมากเลยค่ะ
นี่ฉันยังไม่เคยเจอคนที่หน้าด้านนะพวกมันมาก่อนเลยนะเนี่ย นี่แอร์ฉันว่าเราแจ้งความจับพวกมันแล้วฟ้องหมิ่นประมาทไปเลยดีไหม ฮัลโหลค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคะฮัลโหลค่ะ นี่แอร์ตอนนี้เนี่ยลูกค้าที่ร่วมโปรเจกต์กับพวกเราเนี่ยทยอยยกเลิกสัญญาหมดแล้วนะเราทำไงดีอะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญ นี่ก็ครบเวลาไลฟ์ของพวกเราแล้วยังไงพวกเราขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน
โอ๊ยนี่ฉันแกล้งร้องไห้อยู่ตั้งนานเมื่อยหน้ามากเลยเนี่ย
เอ้ย วันนี้เราได้ของขวัญจากการไลฟ์เป็นแสนเลยนะ พ่อแม่ ถ้าเราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเรารวยเละแน่เลยนะ
รวยรวยรวยแล้ว
มันจะดีเหรอคะ ถ้าเกิดว่าคุณแอร์เขาโมโหขึ้นมาจริงๆอ่ะเราจะทำไงกันอะคะ
นี่ จะไปกลัวมันทำไมฮะหุบปากไปเลย อย่ามารบกวนเวลาพ่อแม่กำลังหาเงินหาทอง
ทุกคนสัญญากับหนูแล้วนะคะ ว่าถ้าหนูร่วมมืออะ จะส่งหนูเรียนใช่ไหมคะ
เอ็งยังมันกล้าเถียงอีกเหรอ
เฮ้ยพ่อ นี่ชมพู่ ชมพู่ลองคิดดูดีๆนะ ทั้งการเรียนการกินการนอนมันก็ต้องใช้เงินไปหมดนั่นแหละ รอเราหาเงินจากไอ้พวกนี้ได้ก่อน เราทำตามสัญญาแน่นอน โอเคปะ
เชื่อฟังสิลูก
แอร์วันนี้กำไรบริษัทเราเนี่ยตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แถมตอนนี้เนี่ยหน้าฟีดก็มีแต่คลิปแกเต็มไปหมดเลยอ่ะฉันเห็นแล้วมีแต่คอมเมนต์ด้านลบทั้งนั้นเลยนะนี่เราจะไม่ทำอะไรกันหน่อยเลยเหรอ
เอาน่ะแก แกไม่ต้องห่วงฉันหรอก
คนดูนางแอร์ใจร้ายทำร้ายชมพู่ของฉันจะเป็นเอ๋อเลยค่ะโอ้ทุกคนดูสิคะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับทำข่าวนะ
ไปเถอะแอร์
แฟนคลับแตกร้านแล้ว พ่อเราจะรวยแล้วพ่อ
เฮ้ยแอร์ ตอนนี้ผู้ติดตามถึงหนึ่งล้านแล้วนะ เราทำไงกันดีอะ
โอ้ยพ่อดูสิ สวยไหม
สวยจังเลย
อุ้ยดูสิ
พ่อแม่ อีนางแอร์มาไลฟ์สดแล้วอะ
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือข้อมูลของฉันกับครอบครัวที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดเนี้ย มันจะเป็นหลักฐานชี้ชัดได้ว่าที่ผ่านมาฉันไม่ได้แกล้งบริจาคให้กับครอบครัวนี้ เพื่อที่จะอยากได้ชื่อเสียงหรือความชื่นชอบจากทุกคนเลย และที่ครอบครัวของเขากล่าวหาว่าฉันไปทำร้ายเด็กของเขาเนี่ยไม่จริงเลยค่ะ วันนี้ฉันมีหลักฐานที่จะมาให้ทุกคนได้ดูด้วยค่ะ ว่าความจริงมันเป็นยังไง ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ ฉันจะแจ้งความ
กฎหมายอ่ะ กูอยู่ที่นี่ กูนี่แหละกฎหมาย เอากลับไป นี่มันถ่ายตอนไหนวะเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะได้เงินของฉันเพิ่มขึ้น แต่ฉันไม่ให้เขาค่ะ เขาก็เลยคิดจะทำร้ายร่างกายฉัน แต่โชคดีมากเลยค่ะที่ฉันหนีออกมาได้ ฉันคิดว่าพวกเขาจะสำนึกในสิ่งที่เขาทำผิดนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่สำนึกผิดด้วยซ้ำ เขายังมาไลฟ์สดหมิ่นประมาทฉัน พูดจาดูถูกฉันสารพัด
เราจะทำไงดีอะลูก แย่แล้วลูก ไอ้พวกโซเชียลมันตามมาทำไงดีอะลูกทำไงดี
ฮะ นางแอร์มึงกล้าทำกับกูแบบนี้เหรอ กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ เอานั่งโง่อะไรอยู่อะออกไปดูดิมันกลับมายัง ไอแม่เป็นอะไรหรือเปล่าวะ พ่อ เอ้า ยืนบ้าอะไรอยู่วะ ไม่ออกไปดูอะ
พวกคุณปล่อยข่าวลือและหมิ่นประมาททำให้ผู้อื่นเสียหาย เชิญมากับเราที่โรงพักด้วยครับ
นี่พวกแกไม่มีสิทธิ์มาจับพวกเรานะ
อะไรอะปล่อยโอ๊ย
นี่ปล่อยฉันสิปล่อยนี่ปล่อยโอ๊ยปล่อยฉันอยู่นี่เลยนะ
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว
ให้ฉันใส่รองเท้าก่อน
พี่แอร์คะ เห็นแก่ที่หนูช่วยพี่ไว้เถอะนะคะพี่แอร์อย่าเอาผิดหนูเลย ที่หนูทำไปทั้งหมดอะหนูถูกบังคับนะคะหนูไม่ได้อยากทำเลยพี่แอร์
ฉันเคยให้โอกาสเธอนะ แต่เธอไม่รักษามันไว้เอง
ไม่พี่แอร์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 ช่วยด้วยพี่แอร์ช่วยหนูด้วย